ฮุนเซน คลั่ง สั่งปิดด่านทั้งกัมพูชา ถ้าไทยไม่กลับมาเปิดชายแดนปกติ ด้วยท่าทีที่ร้อนรน หรือเขากำลังดิ้นรนอะไรบางอย่าง วิกฤตชายแดนเดือด ฮุนเซน เดือดดาล ขู่ปิดประตูค้าขาย ชะตาชายแดนไทยกัมพูชา สั่นคลอน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้สถานการณ์บริเวณชายแดนกำลังระอุเพิ่มความร้อนแรงไปอีกระดับ หลังนายฮุนเซนออกมาประกาศจุดยืนที่แข็งกร้าว ราวกับฟ้าผ่า ประโยคเด็ดของเขาที่ว่า หากประเทศไทยไม่กลับมาเปิดด่านชายแดนอย่างเต็มรูปแบบ ภายในคืนนี้ กัมพูชาจะปิดด่านทั้งหมด และห้ามนำเข้าสินค้าจากไทย ถือเป็นคำขู่ที่สั่นสะเทือนเศรษฐกิจของทั้งสองชาติ และอาจจุดชนวนวิกฤตครั้งใหญ่ในกัมพูชา อะไรที่ทำให้ฮุนเซนไม่ทน ถึงกับต้องยื่นคำขาดที่ยากจะหันหลังกลับ นี่ไม่ใช่เพียงแค่คำขู่ลมๆแล้งๆ แต่มันคือสัญญาณอันตรายจากชายแดน นายฮุนเซนโบยชัดว่าไทยเป็นฝ่ายเริ่มต้นมาตรการจำกัดการผ่านแดนก่อน คำถามสำคัญที่ทุกคนตั้งคือ ทำไมฮุนเซนต้องออกมาพูดแบบนี้ มีบทวิเคราะห์ที่น่าสนใจว่า นายฮุนเซนอาจกำลังทนไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว จากผลกระทบมหาศาลที่กัมพูชาต้องแบกรับจากมาตรการเข้มงวดของไทยที่ด่านปอยเปต การปิดกั้นการเดินทางของนักพนันจากฝั่งไทย และการตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้น ส่งผลกระทบโดยตรงต่อชีวิตผู้คนและเศรษฐกิจของกัมพูชาที่บริเวณชายแดนอย่างช่วยไม่ได้ ข้อมูลเชิงลึกที่น่าตกใจ มีคนไทยในปอยเปตรายงานว่า ขณะนี้ที่เมืองปอยเปตซึ่งเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจและการค้าที่พึ่งพิงไทยอย่างมาก กำลังประสบภาวะวิกฤต คาสิโนขนาดใหญ่ที่เคยคึกคัก ปัจจุบันเงียบเหงาราวป่าช้า ไม่มีคนไทยเข้าไปเล่น ซึ่งเป็นแหล่งรายได้สำคัญของเมืองนี้ ที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือ แก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เคยเฟื่องฟูในพื้นที่กำลังได้รับผลกระทบอย่างหนักเช่นกัน แต่เป็นที่น่าดีใจว่าจำนวนคดีที่เกิดจากแก๊งอาชญากรรมเหล่านี้ลดลงไปกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ และนั่นคืออาชญากรรมข้ามชาติ รายได้มหาศาลที่ซ่อนอยู่ ซึ่งเครือข่ายเหล่านี้ล้วนมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้หลักผู้ใหญ่ในกัมพูชา บางแหล่งข่าวระบุว่า เครือข่ายอาชญากรรมได้กลายเป็นรายได้หลักของประเทศกัมพูชาไปเรียบร้อยแล้ว มันสามารถสร้างเม็ดเงินมหาศาลที่ยากจะประเมินได้ ซึ่งอาจสูงถึงหลายหมื่นล้านบาทต่อปี ดังนั้นเมื่อแหล่งรายได้สำคัญเหล่านี้ถูกสั่นคลอนด้วยมาตรการจากฝั่งไทย จึงไม่แปลกใจที่ฮุนเซนจะแสดงความไม่พอใจอย่างดุเดือด เขาจึงเรียกร้องแรงงานเขมรให้กลับประเทศ ฮุนเซนคงคิดไปเองว่านั่นอาจทำให้เกิดวิกฤตแรงงานขึ้นในไทย โดยอ้างว่าพวกเขาไม่สามารถอยู่ในไทยได้ตลอดไป เพราะความสัมพันธ์ที่ตึงเครียดนี้อาจนำไปสู่การเลือกปฏิบัติ และการถูกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม ซึ่งเขาคิดผิด เพราะยังมีแรงงานพม่าและลาวอีกมากมายที่รอเสียบทันที และถึงเวลาที่แรงงานกัมพูชารู้ตัวว่าโดนหลอกกลับบ้านไปไม่มีงาน แล้วจะกลับมาหางานในไทยอีกครั้ง ก็อาจจะสายไปเสียแล้ว เพราะโดนทดแทนจากแรงงานประเทศอื่นหมด ความคลั่งของเขาไม่จบเพียงเท่านั้น ฮุนเซนยังได้กล่าวทวงบุญคุณถึงบุคคลสำคัญทางการเมืองของไทย อย่างนายจตุพรพรหมพันธ์ อดีตแกนนำเสื้อแดงว่า น้องเคยหนีมากัมพูชา พี่ต้อนรับน้อง พี่ให้อาหารน้อง พี่ปกป้องน้อง ตอนนี้น้องกลับร่วมมือกับสนธิลิ้มทองกุล โจมตีประเทศที่เคยให้ที่พักพิงน้อง นี่คือการแสดงออกถึงความไม่พอใจที่ลามไปถึงการเมืองภายในของไทย นั่นก็เพราะว่าในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมา นายสนธิลิ้มทองกุลได้วิจารณ์การกระทำของนายฮุนเซนอย่างดุเดือด ซึ่งก็คาดได้ว่านายฮุนเซนคงได้ทราบข้อมูลทั้งหมดแล้ว จึงถึงขั้นโมโหเลือดขึ้นหน้า และขู่นายสนธิว่า สนธิลิ้มทองกุลไม่รู้เลยหรือ ตอนนี้แม้ฮุนเซนพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว แต่ฮุนเซนยังคงกุมอำนาจในกัมพูชาอย่างมั่นคง โปรดอย่าเข้าใจผิด ฮุนเซนยังไม่สูญเสียอำนาจ คุณต้องรู้จักตำแหน่งสมเด็จเตโชที่กษัตริย์มอบให้ อย่าเย่อหยิ่งกับกัมพูชา และอย่าดูถูกกัมพูชา นายฮุนเซนยังตอบโต้ข้อเรียกร้องของนายสนธิลิ้มทองกุลที่ว่าประเทศไทยควรโจมตีกัมพูชาและยึดนครพวัตคืน เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกับปราสาทพระวิหาร โดยบอกว่ากัมพูชาไม่ใช่ประเทศที่จะมาโจมตีกันง่าย คุณประเมินกองทัพเราต่ำเกินไปแล้ว บทสรุปชะตากรรมสองชาติในกำมือผู้นำ สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาณขณะนี้กำลังเข้าสู่จุดที่วิกฤตที่สุดในรอบหลายปี คำขาดจากนายฮุนเซนไม่เพียงสนผลกระทบต่อการค้าและแรงงาน แต่ยังสะท้อนถึงปัญหาเชิงโครงสร้างที่ซับซ้อน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอาชญากรรมข้ามชาติ ที่เป็นแหล่งรายได้มหาศาลของกลุ่มอิทธิพลในกัมพูชา คำถามคือ แล้วชะตากรรมของชายแดนไทยกัมพูชาจะเป็นอย่างไร สงครามการค้าหรือแม้แต่ความขัดแย้งที่ลุกลามกว่านั้นจะเกิดขึ้นหรือไม่ และใครจะเป็นผู้ที่ต้องรับผิดชอบกับวิกฤตครั้งนี้ ข้ามามองฝั่งไทยกันหน่อยละกันนะครับ ไทยยังคงยืนยันมาตรการเข้มงวดเพื่อความมั่นคงและอธิปไตย สิ่งที่นายฮุนเซนเรียกว่ามาตรการจำกัดการผ่านแดนที่ริเริ่มโดยฝ่ายไทยนั้น ทางการไทยได้ยืนยันมาโดยตลอดว่าเป็นมาตรการที่จำเป็นเพื่อความมั่นคงของชาติและการปกป้องอธิปไตยของประเทศ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติที่ชายแดน ซึ่งเป็นภัยคุกคามร้ายแรงต่อทั้งประชาชนไทยและระบบเศรษฐกิจของประเทศ มาตรการเหล่านี้จึงถูกนำมาใช้เพื่อสกัดการปราบปรามภัยคุกคามเหล่านี้ให้หมดไป นั่นไม่ใช่การปิดกั้น แต่มันคือการจัดระเบียบชายแดน การตรวจสอบที่เข้มข้นขึ้นบริเวณด่านชายแดน โดยเฉพาะที่ด่านปอยเปต ไม่ใช่การปิดกั้นหรือตั้งใจจะทำลายเศรษฐกิจของประเทศเพื่อนบ้าน แต่เป็นการจัดระเบียบและบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัด เพื่อให้แน่ใจว่าการเข้าออกราชอาณาจักรเป็นไปอย่างถูกต้อง ไม่มีการลักลอบนำสิ่งผิดกฎหมายเข้าออก หรือการใช้ประเทศไทยเป็นฐานในการกระทำความผิด ผลกระทบจากอาชญากรรม ภาระที่ไทยต้องแบกรับ ประเด็นที่สำคัญคือ ประเทศไทยได้รับผลกระทบอย่างมหาศาลจากอาชญากรรมเหล่านี้ ไม่ว่าจะเป็นความเสียหายทางเศรษฐกิจจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่หลอกลวงประชาชนไปหลายพันล้านบาทต่อปี ภาระในการดูแลผู้เสียหาย หรือแม้แต่ปัญหาด้านแรงงานผิดกฎหมาย ดังนั้นมาตรการที่เข้มงวดนี้จึงเป็นการปกป้องผลประโยชน์ของชาติไทย และเพื่อให้แน่ใจว่าชายแดนของเราจะไม่ถูกใช้เป็นช่องทางในการก่ออาชญากรรม
ไม่ว่าจะจากกลุ่มใดก็ตาม บทสรุป ความท้าทายของมิตรภาพเพื่อนบ้าน สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชากำลังเป็นบทพิสูจน์ที่สำคัญของความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน คำถามคือ มิตรภาพและผลประโยชน์ร่วมกันในระยะยาว จะสามารถเอาชนะความตึงเครียดที่เกิดขึ้นในปัจจุบันได้หรือไม่ และทั้งสองชาติจะหาทางออกที่ยั่งยืน เพื่อให้ชายแดนกลับมาเป็นพื้นที่แห่งความร่วมมือ ไม่ใช่ความขัดแย้งได้หรือไม่ กดติดตามช่องเราไว้ เราจะตามติดสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิด